ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นนะคะ วันนี้ ทีนตั้งใจแล้วว่าจะพาไปดู ไฟแถว Red Square นะคะ เพราะว่าเมื่อวานที่ถ่ายมาก็คือมันยังไม่มืดใช่ปะวันนี้เราจะไปแบบให้มันมืดเลยอะเพราะไฟคงจะสวยมาก เพราะวันนี้ถ่ายช่วงกลางวันมามันดูสวยมาก เมื่อกี้ไปแวะคุยกับน้อง reception มานะคะ เขาแนะนำ ร้านอาหารรัสเซีย อีกร้านหนึ่งแถวๆที่พักเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีนจะไปลองนะ เห็นแล้วดูน่ากินมากเลย แต่ว่าวันนี้ทีนจะไปต้องไปกินร้านพาสต้านะให้ได้กันนะทุกคน <coughs> ถ้าไม่ได้กินแล้วมันไม่จบ จะไปลองว่าเฮ้ยมันเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นพาสต้าเป็นร้านพาสต้าเลยมันต้องอร่อยไหมอ่ะเพราะทีนเป็นคนชอบกินพาสต้าก็เลย วันนี้ เราจะกินอาหารเย็นเป็นพาสต้ากันนะคะ ก่อนอยากกินต้องได้กิน อ่ะเข้าไปก่อน ไม่เต็มหรอก รอคิว ทุกคนมันก็เป็นเมนูภาษาบ้านเขานั่นแหละแต่เขาถามว่ามีเมนูภาษาอังกฤษป่ะเขาบอกไม่มีให้ทีนใช้ Google แปลเอา รูปก็ไม่มีแต่ราคาร้านนี้ถือว่าโอเคนะทุกคน ไวน์ก็แก้วประมาณ200มีเป็นไอ้นี่ด้วย signature cocktail ไม่เอานะคะ อันนี้เราพร้อมจะสั่งละคือมันก็ได้ feel นะร้านเล็กๆเอง แต่ร้านเล็กๆพนักงานเต็มไปหมดเลยทุกคน มีพิซซ่า and wine แล้วก็เป็นร้านละ นั่งดูวิว นี่ก็คือ ดอกไม้จริงนะเขาปลูกไว้ ไฟแดงมาแล้วทุกคน เมื่อคืนทินเมามากนะ กินไปแบบ ที่เลือกขวดนั้นแอลกอฮอล์ตั้ง 13%แล้วดื่มหมดเลย แล้วกลับมาห้องเมื่อคืนมาดื่มอีกแก้วนึงคือ โอ้ เยอะมากแล้ว <laughs> กิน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  ไปซื้อเหมือนกล้วยกล้วยแห้ง ที่ไอสปามาที่ไอซูเปอร์มาร์เก็ตกินหมดเลยทุกคนเป็นคนที่ถ้าเกิดเมาแล้วอ่ะ กินแบบไม่เลือกเลยนะ กินเยอะมาก ทุกคนมันเป็น ไออะไรว่าเส้นเพนนีเนี่ย เป็นเนื้อนะคะ แล้วน้องเขามาเสิร์ฟเขาบอกว่าอันเนี้ยมัน hot มากก็คือ spicy ของเขาบอกว่าเออนั่นแหละ สิ่งที่ฉันต้องการฉันชอบกิน spicy นะจ๊ะ ไม่รู้ซะแล้วคนไทย ดูน่ากินอยู่นะ ชิม เป็นเนื้อนะทุกคน เขาบอกเผ็ดมาก ไม่เผ็ดเลย มีความเผ็ดอยู่จิ้งเดียวทุกคน รู้จักซะแล้วมาจากไทยแลนด์นะจ๊ะ กินส้มตำอย่างเผ็ด อร่อยเนาะ สดชื่นมากเลยอะ แก้วที่สองทุกคนนั่งรอเวลา ถ้าไปรอตรงโน้นแล้วมันรู้สึกไอ้เนี่ยก็เลยนั่ง มองคนไปเรื่อยๆตรงนี้ แล้วทิ้งก็สั่งของหวานนะจ๊ะปกติไม่ใช่สายของหวานนะทุกคน แต่ว่าลองสั่งเทรามิซูเพราะว่าราคาก็ ไม่ได้แพงนะร้านเนี้ยเห็นปะ จะมาตั้งหลายรอบก็ไม่ได้มาสักที ราคาโอเคเลยแหละไม่ได้เวอร์วังอะ จะบอกว่าน้องเด็กเสิร์ฟหล่อมากสูงหน้าตาดีมากทุกคน ก็เหมือนเลย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรน่าจะรุ่นหลานเห็นปะเห็นปะน้องน้องต้องข้างหลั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 งนี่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  สูงหน้าตาดี ไม่ได้เป็นแบบ Russian จ๋าทุกคนคือแบบ วิวดีว้าว สู่ทุกคนไม่ได้กินมานานมากแล้วปกติทีมเป็นคนไม่ใช่แบบสายของหวานนะทุกคน อันนี้คือกินของหวานกับไวน์ รส ชิ้นนี้คือชิ้นใหญ่อยู่นะทุกคน250 บาทไทย ถือว่าโอเคนะ อยู่ร้านนี้นะทุกคนตอนนี้คนเริ่มคึกครื้นแล้วนะเต็ม ไปทุกโต๊ะแล้วจ้ะเราก็เลยต้องสั่งเพิ่มเดี๋ยวเกรงใจเขานะคะ เกรงใจเขาเลยสั่งเพิ่มโอ้โหนี่กินเทรามิสุไปเยอะมาก เลี่ยนเลยอะ ถ้าพออืดพออมเลย เป็นประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะไปกันแล้วนะทุกคน บอกร้านนี้ไม่ได้เล็กนะก็มีพื้นที่เยอะมากเลยนะตรงโน้นอีก ข้างในนะคะ ข้างนอก ตอนนี้ว่าเป็นร้านเล็กๆไม่เล็กนะจ๊ะ เนี่ยพื้นที่ปรุงแบบสดๆ เนี่ย นั่งชิล ใครมาแถวนี้ก็แวะมากินนะทุกคนเห็นว่าอร่อย ร้านน่ารักด้วย ฟาโล ไปจ้ะไปกันต่อนะจ๊ะอันนี้ทินเดินมาอีกทางนะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศ ตึกบ้านเขาคือยิ่งใหญ่มากเลยนะ ตอนเย็นมาคน แต่วันนี้ก็คือจะ2 ทุ่มแล้วนะทุกคนมันก็ยังสว่างอยู่ ลองดูซิวันนี้ต้องกี่ทุ่มมันถึงจะมืดถ้าเกิดใครชอบดูไฟสวยๆทุกคนมาช่วงหน้าหนาวเพราะมันมืดเร็วใช่ป่ะแต่ว่าเวลาเที่ยวมันก็จะสั้นไง จีนชอบไปเที่ยวที่ไหนแบบว่าแถบยุโรปหรืออะไรเงี้ยช่วงหน้าร้อนมากกว่าเราได้มีเวลาอยู่ข้างนอก ค่อนข้างเยอะแต่วันนี้รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้มันมืดไวจังเลยอะไรเงี้ยเราอยากเห็นไฟไงสวยมากเลยอะ ทุกคนตึกรามหน้าช่องเขา คิดดูถ้าเกิดเขาไม่มีสงครามมันน่าจะชิลกว่านี้แล้วก็ของอาจจะถูกกว่านี้ไหมอะทุกคน ไม่แน่ใจอะแต่มันก็แพงจริงนะเอาจริงนะ คือทีนว่าถือว่าเฮ้ย มันแพงแบบ แปลกๆอะ มันแพงแบบแปลกๆจริงๆอะ บางร้านอะ คือบางร้านมันร้านแบบปกติมากอะเหมือนร้านอาหารทั่วไปอะไรเงี้ยแบบวู้ แพงแบบ มากๆอ่ะ น่าจะแพงทุกคน แต่ร้านอาหารทุกร้านที่เห็นคนเต็มตลอดเลยนะ คนเยอะทุกร้านเลยนะเห็นปะ เนี่ยเหมือนคนเข้ามา คลายเครียดอย่างเงี้ยผ่อนคลายอย่างเงี้ยปะ คนเต็มทุกร้านนะมันไม่มีร้านที่แบบว่านั่งตบยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างบ้านเราบางทีมันก็มีร้านที่แบบนั่งตบยุงตบยุงเนี่ย ร้านนี้ก็น่านั่งมานั่ง drink อะไรอย่างงี้ทุกคนเนี่ย เห็นปะทุกร้านมีลูกค้าหมดเลย นะแล้วแต่ละร้านเห็นปะ ร้านสวยๆน่าชิลหมดเลยนะ นี่ร้านกาแฟ Coffee Mania ชื่อคุ้นๆเหมือนเจอที่ประเทศไหนสักที่ อันนั้นน่าจะเป็นตรงนู้นน่าจะเป็น shopping mall เขาปะ ไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปดูข้างใน เดินวนๆเวียนแถวนี้แหละ <laughs> จะเป็นโรงแรมปะ กูซี ไม่รู้อะไรกูซี เนี่ยรถไฟฟ้าทุกคนเนี่ยกับจักรยานไฟฟ้า มีทุกที่นะคะ ในเมืองนี้ ทันสมัยไหมล่ะ ถึงได้บอกไง บ้านเมืองเขาคือเจริญมาก อย่าไปคิดว่าบ้านเขาเป็นมีสงครามแล้วจะไม่เจริญนะอันนี้ที่นี่เขาใช้ชีวิตกัน ปกติดีมากเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เหมือนสงครามเขาน่าจะไปรบกันสักที่หนึ่ง อะไรประมาณอย่างเงี้ย เดินเส้นนี้กันเนาะ ได้เจอบรรยากาศใหม่ๆ เดินไปเดินมาเหมือนสยามบ้านเราเลย นี่เห็นป่ะไฟเริ่มจากตรงนี้แล้วทุกคนเนี่ยเห็นป่ะ แต่ว่าพอดีมันยังไม่มืดมันก็เลยยังดูไม่ค่อยออก เนี่ย อันนี้ก็คือข้างหลัง ถ้าเราเดินทะลุตรงนี้ก็เป็นห้าง กูมอะไรนั่นนะ ก็มีร้านรวงต่างๆไอ้จักรยานนี้ก็เต็มสีสัน สวยงามเนี่ย ไฟเริ่มเปิดละ บรรยากาศคึกครื้นมากทุกคน มีร้านอาหารร้านคาเฟ่เต็มไปหมดเลย สวย เป็นแสนนี่มีเต้นด้วย <laughs> นี่ เอ้ยเพิ่งเคยเจอ เขา enjoy ชีวิตเขา เด็กวัยรุ่น เต้นเพลงอะไรเอ่ย นี่ เต้น ผู้หญิงรัสเซียเขาสวยทุกคนหุ่นดีดี แต่คนอ้วนก็มีแหละ แต่ว่าคนหุ่นดีก็เยอะกว่า หน้าตาน่ารักเห็นบอกว่าเหมือนเดินสยามบ้านเราก็จริงด้วยเห็นปะ มีเด็กวัยรุ่นเขามา เต้นกันนะ เป็นวงเป็นวงเขาทุกคน ตรงเนี้ย เนี่ย มาถ่ายรูปมาเต้นเหมือนสยามบ้านเราเลย ค่ะ แต่ดูมีตามซอกตามซอยเต็มไปหมดเลย เอ๊ะเราจะรอดูตอนที่พระอาทิตย์นั้นตกแล้วมันคงสวยมากๆ บรรยากาศสวยงามดู สวยอะมุมนี้สวยเนาะ คนเป็นล้าน มารวมกันอยู่ที่นี่ มาทินพา มาเดินดูร้านของฝากมาทุกคน แม่ลูกดก โอ้ก็ไม่ได้ถูกนะทุกคน อันนี้ก็คือ350 บาทไทยนะ อันนี้1,300ก็ประมาณ650แพงอยู่นะเนี่ยคุณแม่เนี่ยคุณแม่ลูกดกเนี่ย ซื้อเป็นของฝากไม่ได้เลยนะเนี่ยแพงเกินนะน่ารักอ่ะแต่มันน่ารักนะทุกคนเนี่ยดูดิ โอ้อันละ2 30 20 30 40 บาทอย่างเงี้ยยังพอว่าเนี่ย แต่มันน่ารักอ่ะอันเล็กๆเงี้ย ดู น่ารักมากฮะ magnet ชั้นดิแบบว่าอันแบบว่าปกติมากเลยนะทุกคนอันละ200อันนี้อันละ70กว่าบาท ฉันคงต้องซื้ออันถูกๆงี้ไปเนาะให้ดูว่าเออฉันมาแล้ว <laughs> คงต้องเป็นแบบนี้แหละถูกดี ไม่ต้องการแพงนะต้องการแค่เป็น memory อันนี้3อัน1,000ก็ประมาณ3อัน500ทุกคน ราคาใช้เล่น เนี่ยราคาจับต้องได้ <laughs> 75 บาทเอาอันนี้แหละเนาะเราเล็กๆทุกคน ตู้เย็นจะได้ไม่เต็ม คนไปที่ระลึกสำหรับตัวเอง <laughs> มาตั้งไกลได้เท่านี้นี่คือทุกคนเห็นป่ะที่ไหนที่เขาจะมีก่อสร้างอ่ะเขาจะคุมอย่างนี้ไว้มันดูทำให้แบบดูไม่น่าเกลียดอ่ะแล้วมันก็ปลอดภัยด้วยนะปลอดภัยจากแบบว่าเวลามีของร่วงลงมาหรืออะไรเงี้ย มันดีอ่ะความปลอดภัยบ้านเขาคือโอเคมากๆเลยนะ Red Square เขามีงานนะทุกคนมันเหมือนเป็นงานประจำ weekend ป่ะมีคอนเสิร์ตนะสามารถเข้าไปได้แต่ที ไม่ไปเพราะทีไม่ชอบไปที่ที่คนมัน เยอะๆเบียดเสียดกันอะทุกคนเข้าใจปะนี่ก็คือคน เราเดินออกเขาเดินเข้านะคะเพื่อที่จะไปงาน เท่าที่สังเกตทุกคนที่นี่ดูบุหรี่กัน เยอะมาก โดยเฉพาะผู้หญิงถ้าเทียบกับที่อื่นนะผู้หญิง ดูดบุหรี่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ คนที่นี่ตอนนี้ เงินหันมาไอ้ vape อะ vape ไอ้ตัวนั้นอะไอ้บุหรี่ไฟฟ้าทุกคนเยอะมาก จริงเยอะเพราะถ้าเกิดเขาไม่ดื่มบุหรี่ไฟฟ้านะโอ้โหเนี่ยทีน่าจะแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าเลือดกำเดาไหลเหมือนตอนที่ไป ตุรกีอ่ะเพราะว่ามันเหม็นมากแต่นี้พอเขามาดูดบุหรี่ไฟฟ้ามันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นหอมๆอ่ะ แต่ก็ไม่น่าจะปลอดภัย เหมือนกันนั่นแหละเนาะ <laughs> อันนี้เดินอ้อมไปนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าจะไปตรงห้างกลุ่ม ไปดูไฟ เสร็จแล้วก็กลับห้องเนาะ ไปนอนตามสภาพ <laughs> เนี่ยรู้สึกแบบวันนี้คึกครื้นมากเลยนะทุกคน มีเพลง เปิดเห็นปะตามพื้นที่ให้คนได้พักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ย โอเคเนาะด้วย ดนตรีสดด้วยนะ ตอนเนี้ย เสียงพ่อด้วยอ่ะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเสื้อแดง ดูบรรยากาศสุดยอด ดูวิวนี่สิสวยมากอันนี้ยังไม่มืดเลยนะ Oh my god โอ้ดีที่เรามา โอ้ยชอบมากด้วยสิ มุมเนี้ยแม่งแบบสุดยอดโอ้ยมันสวยมากเลยนะมุมเนี้ย My god เนี่ยเดี๋ยวรอให้มันมืดกว่านี้มันจะยิ่งแบบ ไฟมันจะยิ่งชัดอ่ะทุกคนแล้วก็ ห้างภูมิเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟโอ้ my อีก1 ชั่วโมงนะทุกคน จะรอให้มันมืดไปเลยวันเนี้ย เมื่อวานรอไม่ถึงมืดก็เลยไม่เห็นชัด โคตรสวย สวยมากจ้ะ มุมนี้ที่สุดแล้วทุกคนมันงามมาก นี่มันมืดนะกล้องอ่ะแต่ว่าพอตาจริงมันโคตรสวย